ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ
มีอะไรช่วยไหมครับคุณปอ ผมว่าผู้หญิงอย่างคุณน่ะไม่เหมาะกับงานอะไรแบบนี้เลย ไปยืนรอหน้าห้องยิ้มสวยๆพูดเพราะๆแล้วใช้ลิ้นแบบแดจังกึมไงอ่ะ
โอ้ยอย่าลำบากเลยค่ะคุณชลที ผู้หญิงสวยๆอย่างฉันก็ทำงานหนักได้เท่าๆกับผู้ชายอกสามศอกอย่างคุณเหมือนกัน แหมแต่คุณน่ะคงจะใช้ลิ้นทำงานจนเคยเลยนึกว่าพวกฉันน่ะจะเป็นเหมือนคุณด้วย พวกกดขี่ทางเพศ อ้าว lady ทั้งหลายเดี๋ยวช่วยกันคนละไม้คนละมือนะจ๊ะบ่ายนี้ภริยาท่านทูตจะมาแล้วนะพวกเราโชว์พลังหญิงอวดพวกผู้ชายกันหน่อยแล้วพวกเรา อย่างนี้นะ ฮัลโหลว่าไงเพื่อนพิมพ์ ฮะ แก อย่าทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เออ ว่าไงแก ฮะ
ยายปอ ฮะ ยายปออะไร ยายพิมพ์มา มันบอกฉันว่ามันมาอยู่ที่ห้องฉันแก ยายพิมพ์แกไปดูห้องนู้นเดี๋ยวฉันไปดูห้องนี้เอง ยายพิมพ์แกอยู่ห้องนู้นหรือเปล่า ยายพิมพ์ยายพิมพ์ ยายพิมพ์ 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 พิมพ์ ยายพิมพ์ เจ๊แกมานี่แล้ว อะไร อีพี่ แกมานี่ แกอย่าเพิ่งคิดสั้นนะ เอาไงเนี่ย
แกทำอะไรของแกให้ยายพิมพ์
ฉันอยากตายอ่ะ พวกแกมาช่วยฉันไว้ทำไม ปล่อยฉัน
ใครจะปล่อยให้แกตายคะยายพิมพ์
ยายบ้า อยู่ๆอยากตาย ดูสิสุดฉันเปียกหมดเลยฉันใส่ชาแนลมาฉันนะแก โอ๊ย ปล่อยให้ฉันตายเถอะ พวกแกอย่าช่วยฉันเลยนะ ฉันอยากตายอะ
นี่แกจะบ้าเหรอ อยู่ๆทำไมถึงอยากตายฮะ
ฉันไม่อยากพูด
พูดอย่างนี้ก็สวยสิแก ดูสิทำพวกฉันเหมือนลูกหมาตกน้ำหมดแล้ว แล้วยังไม่อยากจะพูดอีก รู้เงี้ยนะฉันปล่อยให้แกนะนอนตายในน้ำเลยดีกว่า
ใช่
ก็ฉันอยากตาย ฉันไม่อยากอยู่ พวกแกนั่นแหละมาช่วยฉันไว้ทำไม
ไอ้พิมพ์แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าแกขืนพูดแบบนี้นะ แกได้ตายสมใจแน่ แต่ด้วยฝีมือฉันนะ อยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหม ที่อย่างเงี้ยกลัวตาย ฉันจะหาแอน จะได้เล่าพร้อมกันทีเดียวเลย3 คน โทษสิ แกโทรหาป้าเลยโทรเดี๋ยวนี้เลย โทรไปเลย
หมั่นไส้จริงเลย
ของแอนนะ แมน แมนเอาโทรศัพท์แอนมา แมนนะเอาโทรศัพท์มาให้แอนนะ แมน เอามาเธออย่าเล่นสิ
อ่ะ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 
นะ แมน
อ่ะ ก็แม่เห็นแอนยุ่งอยู่ไงมันจะรับให้
โทรมาทำไมตอนนี้
แอนมีอะไรจะคุยกับแมนซีเรียสหรือไงถึงเรียกแมนมาหา
เออ <laughs> แอนว่านะจ๊ะเดี๋ยวแมนเนี่ยทานกาแฟนะแล้วก็ทานเค้กฝีมือแอนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
ขอบใจจ้ะ
อืม
แอน แอนเป็นไรอ่ะ
อืม
ไม่สบายเหรอหืม
เปล่าจ้ะ
มันพาไปหาหมอนะ
อืม
นะนะนะป่าป่าโหแอนไม่สบายก็บอกแม่สิแม่ก็พาไปหาหมอแล้วนะ
แมนหยุดหยุดหยุด ใจเย็นๆไว้นะคือว่าแอนไม่ได้เป็นอะไรจ้ะ
แอน แทนของแม่เป็นอะไรอ่ะต้องบอกแม่รู้ไหม ถ้าไม่มีแอนอ่ะแม่อยู่ไม่ได้หรอกนะ
เออ
นะจ๊ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นแอนว่า เราลองอยู่ห่างๆกันสักพักหนึ่งดีไหมจ๊ะ
ว่าไงนะ
เออ แมนอย่าเพิ่งโมโหนะ ฟังแอนก่อนนะจ๊ะ คือว่าเราคบกันมาตั้งครึ่งปีแล้วแล้วแอนก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระกับแมนมาก เวลาแอนทำอะไรแมนก็ต้องคอยห่วงคอยตามคอยห้ามคอยสั่งคอยสอนแอน จนแอนไม่เป็นตัวของแอนเองแล้วนะ
ก็เพราะว่าแม่รักแอนไง
แต่แอนอึดอัด มันเหมือนถูกบีบคอ หายใจไม่ออกลิ้นจุกปากเลยนะ แต่ว่าถ้าเราห่างกันสักพักนึงเนี่ย อะไรมันอาจจะดีขึ้นบ้างนะจ๊ะ
ไม่ได้
จ้า ไม่ได้ก็ไม่ได้จ้ะ
ที่ประชุมได้ลงมติเรียบร้อยแล้วยายป้าแอนของเราจะเป็นคนมาแก้แค้นให้แกเอง
คนนั้น ตกหลุมรัก อยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทาย อยากบอกความ